สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูลุงเจ๊กปั่นนากัน นี่จากรถย่ำก็มาขึ้นรถไถต่อนะครับ มนุษย์งานครับมนุษย์งาน ขาแล้วเท่าแขนแล้ว คูโบต้า L50 ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น L50 SP นะครับ โอ้ใบสั่นเลยน่าจะแข็งนะ ไปเดี๋ยวเราลงไปเหยียบย่ำในอาณาที่ว่าจะแข็งจริงไหม โอ้แข็งจริงครับท่านผู้ชมแต่ไม่ถึงกับแข็งมากนะครับ เป็นที่จัดรูปนะครับ เกี่ยวไปยังไม่พออาทิตย์เลย นั่นมาจุดไฟเล่นอีกแม่ ที่จัดรูปสวยๆนะครับ ประมาณ10 ไร่ แม่ต้องยอมรับขยันจริงๆ จะเห็นบ่อยๆนะครับทางช่องเราเนี่ยรถย่ำมั่งรถปั่นมั่ง โอ้ขยันจริงๆครับมนุษย์งาน เหลือกระทงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะให้ดูสักกระทงหนึ่ง ยังใหม่อยู่ครับยังไม่ยอมลงท่อ ก็ไม่ถือว่าแข็งมากนะครับยังเข้าอยู่ ใบยังไม่สั่นเท่าไหร่ นี่ให้ดูปั่นง่ายๆมันนะครับ ให้ดูภาพที่สวยงามๆบ้าง ไม่ต้องเจอแบบทุลักทุเลนะครับ ตรงหน้าเราที่เขียวๆนะครับบนถนนนะครับชายถนนเป็นคลองดาดนะครับ ตอนนี้คลองชลประทานก็ปล่อยน้ำมาแล้ว แล้วก็บริเวณต้นไม้นี่ก็มีคลองดาดมานะครับ น้ำมาก็ปล่อยเข้านาได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงข้าวเขียวๆด้านทางนี้นะครับก็ มีคลองดาดอีกนะครับรอบนาเลย โน่นน้ำมาจาก ทิวต้นไม้ใหญ่ๆนะครับน้ำคลองชลประทานนะครับ ใช้โลสี่นะครับ สบายสบายครับวันนี้สบายสบาย ก็พรุ่งนี้จะย่ำเลยนะครับ ก็มะรืนน่าจะหว่าน ไม่มะรืนก็มะเรื่องนะมะรืนน่าจะหว่าน พรุ่งนี้ย่ำแล้วนะครับ ก็ พื้นที่ข้างเคียงไปเกี่ยวมาวันนี้นะครับณวันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 11,000นะครับ ราคาค่อนข้างจะดีนะครับ อ้าวรีบทำแล้วช่วงกอบโกยนะครับชาวนาเรา นี่ดูปั่นง่ายๆสวยๆงามๆนะครับท่านผู้ชม ไม่อยากจะนำเสนอนะครับแบบทุลักทุเล <laughs> เอาแบบสวยๆงามๆดีกว่า นี่นะครับเดิมๆนะครับยังใหม่ๆอยู่เลยยังไม่พอปีนะครับออกมา เสียงยังแน่นเปี้ยอยู่เลย แหมต้องบอกก็ขอชมเชยนะครับมนุษย์คนนี้นี่มนุษย์งานจริงๆครับ ขยันจริงๆ ลงจากรถไถขึ้นรถย่ำรถย่ำรถไถวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ เปิดกลางคืนก็ออกหานกควักอีกโอ้โหตาย จะเอาเงินไว้ตรงไหนเนี่ยร่างกายไม่ได้พักผ่อนแล้วแก รีบทำนะครับข้าวราคาถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับ นานๆจะได้เจอข้าวราคาแบบนี้นะครับ นี่นะครับคลองดาดหัวคะนานี่ ปล่อยน้ำมาแล้วครับคลอง นี่ถนนมานี่ก็โอ้สะดวกสบายครับนาพื้นนี้ ไฟฟ้าก็มีนะครับโน่นตรงต้นไม้ใหญ่ๆมีไฟฟ้านะครับ นี่อันนี้ก็มีคลองนะครับคลองดาด นี่รอบนาเลย ก็ยินดีด้วยนะครับถ้าได้ราคาแบบนี้ ได้ลืมตาอาปากได้มั่งนะครับชาวนา อ่ะเราใส่งานแล้วนะครับอีกหน่อยนึง เริ่มเก็บตามมุมแล้วนะครับ เก็บชายคันด้านนี้มั่งนะครับ ปกติแกก็รับจ้างด้วยนะครับ พอเสร็จจากรับจ้างก็มาลงนาตัวเอง บางทีก็ ลงนาตัวเองก็ไปรับจ้างนะครับ แล้วแต่หาเวลาว่าง จะใส่งานนะครับ เราต้องจากลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ